เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลยซื้อเล็กใช้นะครับคันนี้ Honda Accord ครับปี เก้าเจ็ด เครื่องเกียร์ดีครับสีสวยเงาฉ่ำเลย กับราคาถูกๆ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ขับดีนะครับรุ่นนี้ขับดีวิ่งฉิวโฉมท้ายสองก้อนพร้อมใช้งานได้เลยครับ กับราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สภาพสุดคุ้มครับราคาถูกๆพร้อมใช้ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีราคาถูกและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันก่อน คันนี้อยู่ปราจีน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ตัวรถสวยสภาพดี เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นเจี๊ยบ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวลเปลี่ยนครบทุกเกียร์ รถใช้งานได้สองระบบนะครับ สองระบบทั้งน้ำมันและแก๊สครับ พิกัดดูรถอยู่ปราจีน สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ